กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ วังชมพูวิทยาคม และโรงเรียนบ้านป่าแดงจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ในโอกาสเดินทางเข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 72 แห่ง สู่ประชาชนอย่างยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ภายในกิจกรรมค่ะ ทางคณะครูและนักเรียนนะคะ ได้รับฟังบรรยายจากวิทยากรของหน่วย ซึ่งถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชา และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นค่ะทางวิทยากรได้นำนักเรียนเดินเยี่ยมชมศึกษาดูงานฐานการเรียนรู้ต่างๆ ภายในศูนย์การเรียนรู้ อาทิฐานการเพาะเลี้ยงปลานิล การเลี้ยงกบและเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ การเลี้ยงไก่ไข่ การผลิตปุ๋ยจากมูลไส้เดือน และการผสมเทียมโคค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างเกษตรกรรม ประมงและปศุสัตว์ เพื่อให้นักเรียนได้สัมผัสประสบการณ์ตรงนอกห้องเรียน นำองค์ความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขยายผลไปสู่ครัวเรือน ในเรื่องของการทำเกษตร การจัดการทรัพยากร และการเป็นเยาวชนต้นแบบ การศึกษาดูงานในครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะสร้างแรงบันดาลใจและประสบการณ์ตรงให้กับนักเรียนแล้ว ยังเป็นการสืบสานศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง พร้อมต่อยอดไปสู่การพัฒนาชุมชน และก้าวไปสู่การพัฒนาประเทศได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป ทางนี้นะคะ หากสถานศึกษาหรือว่าประชาชนท่านใดสนใจจะเข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงานค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 บ้านหนองนารี ตำบลสะเดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 056 723 088 ค่ะ